ดูครับ ชื่นใจได้เพื่อนใหม่ ต้องขออภัยนะครับถ้าลมมันแรงเด้อ โอ้โห ชื่นใจนี่ ฟึดฟัดฟึดฟัดเลยครับ โมเมขุดรูครับ โมเมขุดรูส่วนชื่นใจก็ถู ถูซ้ายถูขวาถูหน้าถูหลังครับ ถูอย่างเดียว
หางขึ้นใจหางขึ้นใจหางหางขอร้องอย่า
อย่า
ไม่ได้อยากเอาอยากไปขึ้นใจ
<laughs>
เดี๋ยวผมพี่เล่นน้ำเดี๋ยวพาพี่เมย์มาเล่นน้ำ
ดึงเข้ามาแล้วเฮ้ยเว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 ้ยฮักกันฮักกันโอ้ยดึง กอดพี่ไว้อยากให้พี่เล่นด้วยครับพี่เดินหนี <laughs> พี่เดินหนี โอ้ยชื่นใจเอ้ย ส่วนบัวบานนะครับก็รดน้ำอยู่นะฮะรดน้ำสมุนไพรอยู่ สนุกเลย เอาละครับมาเล่นตมเล่นโคลนกันอีกนะครับผม ถูจกจกจกเขากับจกเขาแห้งพูด เดี๋ยวถูนะครับ ใครฮักเจ้าหลายเอ้ย ฮักเจ้าแห้งหลาย จะเล่นยังไงเขาเล่นน้ำแน่ แต่พี่นี่นั่นนี้น้องทั้งโอ้ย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 มันสิไปเฮ็ดเขาไปสิ บ่ธรรมดาเลยชื่นนี่
ดูโมเมก็ไม่สู้ครับเป็นสาวที่แบบโอ้โหดูครับ
นิสัยดี
แต่ยังไงก็ไม่แม่นั้นน้อง
โอ้หนีแล้วหนีแล้วหนีน้องแล้ว น้องก็ดึงขาไว้ได้ดิ
นั่นยาทางก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย นักเลงอยู่ดีว่ะ
เปลี่ยนชื่อไป
แต่เป็นอะไร แต่เป็นอะไร อันนี้อันใหม่ ยัง ครบอีหยัง กะผ้าเราไปหวา ผ้าเราไปบึงหวะ โอ้โห สามนายสามสาวสามหนึ่งนาย เล่นกันแล้วครับโอ้โหเละตุ้มเป๊ะหมดเลย
ต้องเอาดินมาเข้าแล้วนี่
ดูส่วนนายบัวบานนี่ก็ไม่มีเพื่อนนะครับ นายบัวบานเล่นคนเดียว เพราะว่านายบัวบานนี่อันตราย
ดูบัวบานนะ FC ก็เป็นกำลังใจตลอดใช่ไหม ดูความคืบหน้าสมัยก่อนผมไม่ค่อยไลฟ์สดเนาะถ่ายคลิปเป็นคลิปแล้วก็เอาอัพให้ FC ดู ไอชื่อรูปไม่ขึ้นครับโมเมทับไว้ นี่แหละครับที่ควานช้างเขาบอกว่าถ้ามี ถังน้ำอยู่ใน โรงช้างจะเป็นยังไงถอยลูกถอย ก็จะเละอย่างเงี้ยครับช้างจะเอามาเล่นแล้วถ้าเป็นพื้นดินก็จะเละอย่างเงี้ย เฮ้ยบัวเห็นไหมครับบัว โอ้พี่น้องครับบัวเห็นไหมครับคล้องขึ้นคล้องขึ้นพี่น้องถอยถอยบักซิดเอาดินอันนี้ บักบัวเอาดินลง โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ สั่งผมคือขน้อง บัวลูกบัวอย่าไปเอาตีไปลงลูกบักซิดออกละถอยถอย ถอยลูกถอย ทำยังไงก็ได้ครับโอ้ บัวจะรอดไปฝั่งนู้นแล้วโอ้โหดูโอ้โห skill กระตุกโอ้โหเส้นกระตุก FC โบอาพงกหัวครับโบอาพงกหัว แม่ จะไม่พลาดก็ไม่ได้ครับโบอาพงกหัวครับ เฮ้ยเฮ้ยมาเนี่ยมาอย่าเอาตีนไปลงไหม บักซิดดูสายความสะอาด เบิ่งเบิ่งนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยแตกหักหักหัก มาลูก เบิดคำสีบอกพี่น้อง ผมว่าหักเอาพี่น้องเสียปะ เอา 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 เดี๋ยวชื่นใจเอาชื่นใจเหมือนในบัวแล้วพี่น้อง ชื่นใจจะขึ้นแล้ว เต็มกล้องเลยครับ ยังไม่ตดเลยลูกแต่ว่าเห็นเขาเล่น คงจะร้อนฮะ ถอยบัวถอย เอาเล่นไป เล่นไปครับให้ รู้สึก ปวด อึหน่อย โมเมจ๋า ระวังงาบัวบานนะลูก มันนี่โอ้โห ทั้ง โอ้โหโอ้โหดูครับโอ้โหดูโอ้โห โอ้โหดูครับโอ้โหดู บัวบัวบัว มันสิมื่นตกกับบัว ตกมาขี่แตกนะแม่น่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งความคึก เฮ้ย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 จะขามไปยังนั่นน่ะ เดี๋ยวทรายมาถมอยู่เดียว ได้สั่งทรายมาอยู่ ถมเลยก็ได้ สั่งทรายถมเลย แต่ว่ารถมันเข้ามาได้เนี่ย ต้องถอยเขาตั้งผีเนาะสร้างไอ้เฮ็ดอันนี้แคบพอด้วย เขาตั้งผีแล้วมันถมใส่บางทีอันนี้เอาให้สร้างดึงเอา เออถมเลยให้มันเอา บอกเขาตั้งผุนเอาเลย แล้วก็เทให้มันติดกับตรงนี้เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ไอ้ที่แหละมันจังเลื่อนลำแสงมันจังคึกเอาเลยลูกเต็มที่ ผมมองจนป่านนี้ครับดูชื่อกันนอนดักซ้ายดักขวาแล้วดักหน้าดักหลังแล้วพี่น้อง โมเมโดน นี่นะครับเฮ้ย เฮ้ยดูเฮ้ยเอาเอา เอา เอา สิทธิ์พี่หนาไหมสิทธิ์ ถ่ายรูปแน่นอนไหนนะแน่นอน บอถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> ห้องเลยวะ เป็นไงล่ะ ฮะเป็นไงลูกเป็นไงเจ็บซะเนาะ เขา ขึ้นเขาแลนหนีตกซะแล้วเพิ่น จื้อบ่บัดนี้ จื้อบ่ กล้าขึ้นบ่บัดนี้ นี่แหละห้องโอ้ ห้องเลยวะ แต่ละตัว ดื้อครับลูกชายกับลูกสาวผม นี่ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วไม่กล้าขึ้นเลยนี่ต้องแบบนี้นะนี่ นะครับช้างก็เหมือนคนนะครับ ต้องประมาณว่า เจ็บถึงจำนะ โอ้ย เอาเอา เอาลูกเอา เบิ่งดื้อดื้อนะโอ้ประกล้าขึ้นย่าน ประกล้าขึ้นพี่น้อง ถอยลูกถอย หมอฉีดยาอะไรให้เนี่ย FC ว่ะ หมอฉีดยาอะไรให้เนี่ย โมเม่กับพ่อโมเม่พี่น้อง ชื่นใจกับพ่อชื่นใจ ไว้อากาศครับ ชื่นคงมีความสุขเขานะ เละเฮ้ย ถ้า ทำอะไร3ตัว100นี่ โอ้โอ้โอ้เตะชื่นใจเตะโอ้เตะก็ผู้หญิงกูเตะขึ้นนี่ โอ้บอกบัวอยากมีส่วนร่วมครับแต่ว่าไปไม่ได้ ดีใจก็อาการดีขึ้นนะ FC อย่าชะล่าใจนะฮะ ตอนนี้มีเพื่อนรอตอนที่ไม่มีเพื่อนนะ แต่จะดีคือต้องถ่ายออกครับ ถ้าจะดีต้องถ่ายออก บัว ไหวไหวไหวยาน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  ปากกาขึ้น บ่กล้าบ่โอ้ยไหวยาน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  หมอฉีดยาอะไรเจียวว่าเนี่ย ดูนอนเรียงกัน มือเสาโตมาท่านตอนมันติดบ่ ติดอยู่นี่เห้องตายจน ขอโทษนะครับดิ้นตายดิ้นตาย ดิ้นแล้วดิ้นอีกดิ้นประมาณเกือบ10 นาทีอะ ตอนนี้ยากำลังออกฤทธิ์นะครับยาแก้ปวดนะทำให้ไม่ปวด FC นะ โอ้ย เป็นสีเดียวกันแล้วฮะ ฝั่งนู้นเป็นสีเดียวกันแล้ว ต้องให้หมอไปคุยกับคุณตานะครับหมอบอกว่า จะฉีดไหมผมเลยโทรไปถามคุณตา ผมบอกผมตัดสินใจไม่ได้ ผมตัดสินใจไม่ได้นะครับต้องให้ คุณตาตัดสินใจหมอก็เลยไปอธิบายให้คุณตาฟัง คุณตาเลยบอกว่าเอาถ้าอะไรมันดีก็จัดเลยหมอ ก็แสดงว่า ให้ฉีดนะครับก็เลยสัตว์ไป2 เข็มบัว มือหล่มเด้อ เอา โทรไลน์มาได้ไง บัวลูกบัว เละเละครับมูนี่ปุยครับ ไม่ใช่ฉีดยาไม่ดีนะฮะ แต่ต้องให้หมอถามนะ เพราะว่าถ้าเป็นอะไรมาเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเขาจะบอกว่า หมอฉีดนั่นฉีดนี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็หลายเสียงหลายคนพูด บางคนก็ให้ฉีด บางคนก็ไม่ให้ฉีดครับ แต่ว่าคนส่วนมากก็ชอบรักษาเอง นะ เลยต้องถามเจ้าของช้างว่าเต็มใจให้ฉีดไหม ถ้าเต็มใจฉีดก็ฉีดครับ ถ้าไม่เต็มใจฉีดหมอก็ไม่ฉีดให้นะครับ ถ้าอยากรักษาเองก็ได้ครับ ได้หมดครับ ยังไม่ตดเลยอะ รอดูพี่บัวตด รอดูพี่บัวตดใช่ไหม รอได้ครับ สบายทั้งสองฝ่ายใช่ครับ แต่เขาก็ใช้หมอเนี่ยเขาเรียนมาเขามีหลักการนะผม แต่ในความคิดผมนะ ผมเนี่ย ขนาดเราเป็นคนนะเราป่วยเรายังต้องไปหาหมอเลย ถูกไหม FC เพราะว่า ก็ช้างเขาลุกนอนลุกนอนอ่ะ เพราะเขาปวด เขาบิด ก็ต้องฉีดยาแก้ปวดนะครับ น้ำกงน้ำเกลือก็เป็นตามการรักษาทางแพทย์อ่ะ ฮะ ก็ต้องมีการฉีดบ้าง แต่ทีนี้พอบางครั้งพอฉีดอะไรไปแล้วช้างเป็นอะไรไปเงี้ย ก็เลยมีข้อถกเถียงกัน นะ อันนี้ผมพูดในเรื่องกว้างๆนะครับ มีข้อถกเถียงกัน เพราะนั่นเพราะนี่ก็เลยต้องถามควานช้างครับ ความสบายใจทั้งสองฝ่าย ถ้าควานช้างว่าโอเคก็โอเค เป็นไงครับ เมื่อคืนผมบอกให้ปล่อยช้างคุณปล่อยจริงๆเหรอ เมื่อคืนไลฟ์สดอยู่ผมบอกว่าปล่อยแม่บักจ่อยเล่นเขาปล่อยจริงๆนะครับ สุดยอด ฮะ สุดยอดเลยผมเม้นไปว่าปล่อย แม่ของบักจอยเล่นวะ แกก็บอกได้ครับ แกบอกอย่างนี้นะ <laughs> เที่ยง 4 ทุ่มมาเอาแล้ววิ่ง โอ้ย ตดยังไม่ออกนะฮะ รอตดเธออยู่รู้หรือเปล่า ใช่ครับ ก็ต้องพึ่งพากัน มีทั้งเป่า นะครับ เวลาช้างป่วย ทั้งหมอทำทั้งหมอวิทยาศาสตร์ครับ ก็ฉีดเอ็กซเรย์ ถ้าเป็นหลักการแพทย์นะ
อ้าว
ก็คือแก๊สอยู่ในท้องออกไม่ได้
นี่มันสังเวียนนี่หว่า
มีอะไรอุดตันหรือว่า
โอ้โหเพิ่มพลังก่อน
แก๊สนะครับ ถ้าเป็นหลักการ ไสยศาสตร์ก็เป่ายาระบายนะครับ
ชอบมากนะครับ
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ รักษาเพื่อให้ช้างหาย ด้วยกันทั้งสองวิธีนะครับ
เล่นกันแล้วเมื่อกี้ไอ้บัวไปเลยนะ มันร้องอก
บัวมันไปขึ้น แล้วโมเมก็วิ่งไป
แล้วมันตก
มันตกลง
<laughs> แล้วร้องอกเลย
ออกมา นะครับขนาด บางเชือกนะครับหมอนะครับมีคนหนึ่งที่พูดว่า บางเชือกเนี่ยเจาะปุ๊บทำไมช้างตาย พูดถึงว่าช้างที่ ไป ตายโดยวิธีที่หมอเจาะ บางเชือกเจาะปุ๊บ ลมออก รอด
อ่า
คือถ้าท้องมันเต่งตึงจนหนังแตก คุณหมอว่ายังไงก็ล้มอยู่แล้ว
อ่า
เพราะมันออกมาไม่ได้แก๊ส
อ่า
นะบางเชือกก็เจาะปุ๊บให้เพื่อให้แก๊สออกจากท้อง
อ่า
ก็ บางเชือกรอด
อ่า
นะครับแต่บางเชือกก็ ไม่รอด
ทำไม
ก็คุณหมอให้เหตุผลว่าเหมือนท้องเราอ่ะความดันมันสูงใช่ไหม
อ่า
พอแก๊สมันเยอะในท้องแก๊สมันก็จะไปดันตับ
อ่า
ไตไส้พุงใช่ไหม
อ่า
ดันปอดอีกอ่ะ
อ่า
ทำให้ปอดอ่ะไม่หายใจไม่ออกอะไรเงี้ย
อ่า
ถูกปะล่ะ
อ่า
คุณลองคิดดูนะครับ คือเมื่อแก๊สมันไปดันปอดอะไรเงี้ย
เอา
ทำให้ช้างนะ ท้องป่องเลย
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็หลักการเหมือนกัน
3 ต่อ 100
ต้องเอาแก๊สออก
แก๊ง3ต่อ 100
ก็มีอยู่ว่าเจาะ บางคนก็เจาะออกได้ปลอดภัยบางคนก็ไม่ปลอดภัยนะ บางคนลมออกปุ๊บก็เป็นการ
โมเม มาให้บัวจักดอกนะป้า
ทางการแพทย์การรักษามันกับช้าง
บักบัวมึงจะไปเห็นนางโมเมเด้อ
มันก็มี
เอ่ยกำลังเล่นน้ำเอ่ยโมเมอยู่ไอ้บัว
ว่า รอด
เอ็งจะไปแทงกันทำไม
ไม่รอดสีอะไรเงี้ยคือเป็นการรักษาเราก็เก็บข้อมูลว่า
ฮะ โอ้โหเละ
อ๋อต้องเจาะเล็กนะต้องเจาะ
เละครับพี่น้อง
แต่ถ้าถึงขั้นที่
โรงช้างนี้ช่างมาเพื่อนะฮะ
ท้องช้างเนี่ย
ให้ช้างนี่
อ้วนมาก
ผ่อนชาย
แตกแล้วอ่ะหรือว่าหนังปีอะไรเงี้ย คือถือว่าแตกลายแล้ว
ดูโมเมมองผมเอ้ยอย่านะเว้ยโมเมอย่านะเว้ย
คือช้างท้องอืดอันตราย
ไม่ผูกบัวบานอีกแล้วนะ
เอาไปเลี้ยง
<laughs>
เนี่ยมีเฮ้ยบัว ขยับแล้ว
เฮ้ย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 โอ้โหโชว์
โอ้โหโชว์
skill
ที่แต่รุ่นบอกว่าเฮ้ยตดใครวะ
ตดใคร
โอ้ไอชื่อไปเป่าดักไอเม
ตดไอชื่น ไอชื่นตดไอชื่นจะเซิงเขาแล้ว
คือ
โอ้โห
อะไรอ่ะ ที่ดูใน TikTok นะที่หมอไปล้วงตูดช้างอ่ะ
แล้วมันฟงออก
แล้วพอ ออกมาก็คือปรูดออกมาเลยนะครับ คือทำยังไงก็ได้นะครับ
ไอ้ทำอะไร ไอ้ทำอะไร
ทำยังไงก็ได้นะครับให้แก๊สออกจากท้อง
ฮะ อ๋อ รถฝุ่นเหรอ โอเคครับผมเราขอตัดจบไลฟ์สดเป็นเท่านี้ก่อนนะครับไปดูช่องควาญเสือนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับสนใจ
การต่อ
ริสแบนด์กระเป๋าเสื้อผ้าทักมาได้นะครับที่เพจบัวบาน FC ครับผม
เบิ่งผลงานภูมิใจ
สวัสดีครับ
ฮะ